สวัสดีครับสำหรับวิธีการนำภาพเข้ามาในโปรแกรม Maya สองพันยี่สิบสี่ เพื่อนำมาใช้เป็นภาพอ้างอิงในการปั้น model ก็จะมีขั้นตอนและก็วิธีการง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ อันดับแรกผมจะขอเปลี่ยนมุมมองการทำงานจาก Perspective ไปที่มุมมองแบบ Front View ก่อนนะครับ โดยการกดแป้น Space Bar หนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นชี้เมาส์ไปที่มุมมองแบบ Front View แล้วก็กดแป้น Space Bar อีกหนึ่งครั้ง เพื่อย้ายการทำงานจากมุมมองแบบ Perspective มาที่ Front View หลังจากนั้นไปที่เมนู Create ครับ เลือกไปที่รายการ Free Image Plane โปรแกรมก็จะทำการสร้าง image plane เปล่าๆขึ้นมา หนึ่ง ชิ้น จากนั้นไปที่หน้าต่าง Attribute Editor ที่อยู่ที่มุมขวามือของหน้าจอนะครับ ปกติหน้าต่างนี้จะถูกเปิดใช้งาน แต่ถ้าหากหน้าต่างนี้ถูกปิดนะครับ สามารถมาคลิกที่ปุ่ม Show Hide Attribute Editor ตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้เขาเปิดใช้งานอยู่ แต่ถ้าเกิดเราคลิกซ้ำที่ปุ่มนี้ หน้าต่างก็จะถูกปิดนะครับ ดังนั้นถ้าต้องการเรียกกลับมาใช้งานก็กลับมาคลิกที่ปุ่ม Show Hide Attribute Editor อีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับ จากนั้นไปที่หมวด Image Plane Attribute ครับ เราก็จะพบกับช่อง Image Name ครับ ซึ่งก็จะมีกล่องโฟลเดอร์อยู่ที่มุมขวานะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปที่กล่องโฟลเดอร์ตรงนี้ครับ จากนั้นจะปรากฏกรอบโต้ตอบ Open ขึ้นมาครับ ซึ่งก็จะมีช่อง Look In เพื่อให้เรากำหนดว่าโฟลเดอร์ที่เก็บภาพสำหรับนำมาใช้เป็นภาพอ้างอิงอยู่ที่ไหนนะครับ ตรงนี้ผมกำหนดไว้เป็นที่เรียบร้อย จากนั้นเราก็เลือกภาพที่เราต้องการครับ เสร็จแล้วกดที่ปุ่ม Open ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มีภาพสำหรับใช้เป็นตัวอ้างอิงสำหรับการปั้น model ในโปรแกรม Maya สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ